เสร็จแล้วนะคะ ไข่คนมะเขือเทศค่ะ Tomato egg scramble นะคะ มันเอาไข่ไปคนๆคั่วๆนะคะ ไม่ใช่ไข่เจียวนะคะ มันถึงจะแห้งนัวปาก อันนี้ใส่พริกไทยไปนิดนึงมะเขือเทศเอา present ให้ดู เดี๋ยวดิฉันจะฝานแล้วจิ้มเกลือกินค่ะ เอาละค่ะ อีกมื้อแล้วนะคะ ก็เลยต้องไปเหมาผักมาเป็นกิโลกิโล ถ้าเจียวแต่ไข่มันก็ไม่ได้กินผักไอเด็กพวกนี้ค่ะ ก็เลยว่ามะเขือมันก็เริ่มงอมเพราะเราเหมามาเป็นกิโล ก็เป็นไข่เจียวมะเขือ แต่นี่ฉันจะไม่ใส่ไข่ลงไปในมะเขือ เอ้ย ไม่ใส่อะไรอะ มะเขือลงไปในไข่เพราะเดี๋ยวมะเขือมันจะไม่แห้ง เดี๋ยวเราจะผัดมะเขือให้นุ่มและฉาซีอิ๊วลงไป คล้ายๆกับผัดหอมใหญ่ค่ะ แล้วก็ใส่ไข่ลงไปให้มันแห้งๆนวลๆเนียนๆ เห็นไหมคะ เวลาที่ฉันจะจัดวิธีในการทำอย่างเงี้ย ก็คือเอามะเขือกับซีอิ๊ววางไว้ด้วยกันผัดมะเขือแห้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวใส่ไข่ลงไป ไข่ก็ตีนะคะ ไข่นี่เราจะใส่เยอะหน่อย 5-6 ใบ เพราะว่าเรารับประทานเอง ไข่มีเลซิตินช่วยในการเติบโตสมองของเด็กนะคะ มะเขือเทศนี่มันก็มีอะไรอะ มีประโยชน์แต่จำไม่ได้ ไลโคปีนเนาะ ต้องไปหาดูอีกทีหนึ่งนะคะ คุณผู้ฟัง อย่าเพิ่งเชื่อตามที่ฉัน เดี๋ยวจะแปะ ข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ของ เน็ตไทยค่ะ ให้ดูนะคะ อันนั้นเขาเป็นการวิจัยโดยนักวิทยาศาสตร์ และเชื่อถือได้มีผลการวิจัยยืนยันนะคะ พบขั้นตอนกันเลยค่ะ ง่ายๆค่ะ แต่มีประโยชน์มากกว่าที่คิดค่ะ อันนี้เป็นกระทะเหล็กนะคะ กระทะมันยังไม่ร้อนนะคะ แต่ใส่น้ำมันไปก่อน เพราะว่า กระทะเหล็กเนี่ย มันจะเวลามันร้อนจะร้อนเร็ว เพราะว่ามันบางค่ะ ความร้อนจะส่งถึง ถ้าเกิดคุณใส่ไอ้นี่เผาจนร้อนใส่น้ำมันไปมันพึบเลยนะคะ เอาค่ะ เดี๋ยวรอน้ำมันมันวอร์มนิดนึง แล้วก็มาผัดมะเขือกันค่ะ เอาละค่ะ ใส่มะเขือลงไปค่ะ กระทะเหล็กรุ่นนี้ดีนะคะ ใบหนึ่งไม่ถึง300ค่ะ ขายของอีก มันใช้ได้ทั้งเตาไฟฟ้าแล้วก็เตาแก๊สเตาอะไรก็ได้ค่ะ อินดักทีฟค่ะ ใช้เตาไฟฟ้าได้ ไฟกลางนะคะ เดี๋ยวรอมะเขือนิดนิดนึง คือมันก้นแบนนะเวลาทอดปลาอะไรก็สะดวก ข้อแตกต่างของก้นแบนกับก้นกลมเนี่ย ก้นกลมเนี่ยเวลาคุณ ตักอย่างเงี้ยของเล็กๆมันขึ้นได้ง่าย และอย่างหนึ่งจะใส่น้ำมันน้อย เพราะว่าเวลาใส่ลงไปแล้ว มันลงข้างล่างหมดอะ คุณก็ตัก ไล่ๆข้างๆ อันนี้คือก้นกลมอะค่ะ ทรงที่เราใช้ ก้นกลวยอะค่ะ นะคะ อันนี้คือก้นแบน แต่เวลาทอดปลาจะดีค่ะ มันเป็นตัวแล้วปลามันจะไม่งอ แล้วมันก็จะ ร่อนนะคะเนี่ย ผัดก๋วยเตี๋ยวยังไง ถ้าเกิดคุณไปใช้กระทะอลูมิเนียมนั้นไม่มีทางอร่อยเท่ากระทะเหล็กอะค่ะ เพราะกระทะเหล็กนี่มันส่งความร้อนเร็วไปที่ ก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ ตรงนี้มันไม่ติดกระทะดีมากๆเลยค่ะ มันเกิดจากการที่ว่าเขาเอา เหล็กอะมาตีแล้วก็ไปเผาในความ ร้อนสูงๆให้ทาน้ำมันไปเผา ให้น้ำมันนั้นมันเคลือบเป็นคาร์บอนเคลือบไปในเหล็กอะค่ะ เคลือบเคลือบเคลือบหลายๆเคลือบ เพราะฉะนั้นวิธีล้างกระทะเหล็กเนี่ยคุณถ้าเกิดคุณใช้พวกซันไลต์ล้างอะไรเนี่ย คุณจะต้องเอามาทาน้ำมันแล้วมาเผาอีกทีหนึ่งแต่จะให้ดีคุณก็แค่ ล้างคราบออก แล้วมันไม่อยู่แล้วก็คว่ำให้แห้ง ถ้าเกิดนานๆใช้ทีก็ต้องเอามาเผาอีกทีหนึ่งแต่ดิฉันใช้บ่อยก็เลย คว่ำให้แห้ง ล้างแค่คราบออก เหลือแต่มันๆไว้นะคะ ต้องมีมันติดไว้ ถามว่าสกปรกไหมไม่สกปรกค่ะ เพราะว่าล้างคราบออกแล้วอย่างหนึ่ง ขั้นตอนที่เอามาจากโรงงานน่ะ มันก็เผาจนเกิด carbon steel ค่ะ นะคะ พวกกระทะยี่ห้อแพงๆเมเยอร์อะไรของฝรั่งเศส เลอครูเซ่อะไรก็เป็นวิธีนี้ทั้งนั้นนะคะ เราต้องรู้จัก เลือกของใช้นะคะ เนี่ยมันไม่ได้เคลือบเทฟลอนดีกับเทฟลอนเนี่ยที่เคาะได้ไม่ต้องกังวลเหมือนเทฟลอนเลยค่ะ คุยไปบ่นไปจนกระทั่งมะเขือนุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวรอตรงนี้นุ่มอีกนิดนึงจะฉาซีอิ๊วลงไปค่ะ อีป้าก็อย่างเงี้ยนะคะชอบบ่นนะคะ เดี๋ยวรอซีอิ๊วแห้งนิดนึง จะได้ไข่แห้งๆนัวๆ เหมือนไข่เจียวอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ เอาละค่ะ แห้งประมาณนี้นะคะ อย่างที่บอก ไข่เราเยอะเราต้องทยอยใส่ทีละครึ่ง ไม่งั้นไข่มันจะเปียกค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ อันนี้ใช้กับ หอมใหญ่ ใช้โป๊ ต้องไฟอ่อนค่ะ ทำให้มัน แห้งไปอะค่ะ เอาละค่ะ มันเริ่มร่อนแล้วนะคะ ระหว่างที่ว่าพักจากคุณผู้ชมไปเนี่ย ดิฉันก็จะวนเพราะว่าไฟบ้านดิฉันตรงนี้มันแรงกว่ากัน เนี่ยมันร่อนแล้ว แต่อย่างที่บอก ดิฉันชอบทานอะไรแห้งๆ นัวๆ เหมือนกับข้าวผัดอะค่ะ เราต้องรอให้มันความชื้นมันออก ไม่งั้นทานตรงนี้มันจะแยะๆ เพราะน้ำมะเขือเทศมันเยอะอะค่ะ มันดูไม่น่าทานนะคะ แต่ว่ามัน ซุปเปอร์เลยค่ะ เดี๋ยวพอตักเสิร์ฟก็โรยพริกไทยไปนิดนึง เนี่ยนะคะ เห็นไหมคะ ไอมันจะขึ้นอยู่ รอให้มันแห้งนิดนึงค่ะ คุณผู้ชมบอกเอนี่ไม่เอาไงกันแน่ เอาให้มันแห้งแล้วมันจะชุ่มฉ่ำนะคะ ดิฉันไล่ความเปียกของมะเขือมันออกค่ะ แต่คุณจะได้ความนัวคือความมันและความชุ่มชื้นของไข่แล้วก็ น้ำมันนะคะ อันนั้นน่ะคือความอร่อยค่ะ นั่นนะคะ เห็นไหมคะ มะเขือมันม้วนแล้ว แสดงว่ามะเขือมันเริ่มแห้งแล้ว มันก็ดูไม่น่ากินนะคะ แต่มันมีคุณค่า แต่ถ้าเกิดว่าเขาทำเสิร์ฟให้คุณเลยอย่างเงี้ย เขาจะเอามะเขือเป็นชิ้นๆ แต่มันแข็งค่ะ แล้วกินเข้าไปมัน ไม่ชอบ มาชอบแห้งๆนัวๆอย่างเงี้ย แล้วแต่คนชอบนะคะ ถ้าคุณชอบอย่างนั้นคุณก็ทำอย่างนั้นก็ได้ เนี่ยมันเริ่มเป็นคู่อย่างนี้แล้วเห็นไหม ตักขึ้นดีกว่าค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มะเขือผัดไข่นัวๆ ถ้าเกิดว่าทานเหลือใส่ตู้เย็นและน้ำจะไม่เยิ้มออก เพราะมะเขือเราคั่วจนนัวเลยค่ะ เอาละค่ะ อย่างที่คุยไว้นะคะ ไอ้ข้าวหุงเนี่ย ข้าวหอมหุงเนี่ยให้ แช่ไว้สักครู่หนึ่ง แล้วก็ใส่น้ำมันไปนิดนึง นะคะ ข้าวมันจะเรียงตัว คุณเห็นไหม รอยนี่คือรอยน้ำมัน หลังจากนั้นคุณก็คลุก เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะโชว์ เพราะว่าถ้าเกิด คุณไม่ใส่น้ำมันเนี่ยมันกอดกันแล้วเวลาคุณตักอ่ะ มันเม็ดมันจะหักอะค่ะ เห็นไหมคะ เรียงตัวหัวท้ายแหลม อันนี้คลุกข้าวญี่ปุ่นนิดนึงด้วยนะคะ ข้อสำคัญเนี่ยต้องแช่ไว้สักประมาณครึ่งชั่วโมงค่อยกดหุงอะค่ะ หรือว่าตั้งเวลา timing ไว้ สัก2 ชั่วโมง เวลาหุง45 นาที นุ่มเรียงตัวค่ะ เวลาเก็บไว้แช่ตู้เย็นมันไม่กอดกันด้วยนะคะ แค่น้ำมันหนึ่ง ใส่ไปสักประมาณ1ช้อนโต๊ะ อันนี้ดิฉันใช้น้ำมันมะกอกมันก็เลยออกสีคล้ำๆนิดนึง แต่รับรองเลยค่ะ เนี่ยนะคะ นุ่มแล้วมันกอดกันเลยค่ะ อัตราน้ำนี่ก็ ถ้าเกิดว่าคุณเอาข้าวใส่กระชอนเลยนะคะ คุณก็ใส่น้ำ 1.2 ต่อข้าว1ถ้วย ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ใส่กระชอนเนี่ย เวลาคุณเทมจะมีน้ำหลงเหลืออยู่ ก็ใส่น้ำ แค่ 1.1 อะค่ะ ไปทานข้าวกับไข่คนกันค่ะ